สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการนพเก้าสะพานบุญนะครับผมผมอัพจิราเมธครับผม
ค่ะน้องจิ๊บนพเก้าสะพานบุญนะคะวันนี้เราทั้งสองคนก็ได้อยู่ที่
วัดบูรพารามนะครับผมหรือวัดเนินไฮนะครับบ้านเนินไฮตำบลเนินหอมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับผมวันนี้นะครับเราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่หน้าวัดแล้วนะครับผม
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมภายในวัดนะคะวัดบูรพารามนะคะว่าสถานที่เป็นแบบไหนนะคะแล้วเดี๋ยวจะพาไปกราบนมัสการหลวงพ่อภายในวัดบูรพารามนะคะเพราะว่าหลวงพ่อจะมีงานทอดกฐินนะคะวันที่เท่าไหร่น้องออฟ
ครับ ครับผม วันที่ห้าวันที่หกครับผม
อืมใช่ค่ะ
พฤศจิกายนนี้นะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปกราบนมัสการหลวงพ่อให้หลวงพ่อเนี่ยท่านอธิบายให้เราฟังในการจัดงานในครั้งนี้ว่าจะมีโรงทานหรืออะไรที่หลวงพ่อจะบอกบุญให้สาธุชนนะคะมาร่วมช่วยกันในงานทอดกฐินในครั้งนี้นะคะเดี๋ยวตามน้องจิ๊บกับน้องออฟนะคะเข้าไปชมภายในวัดบูรพารามกันเลยค่ะไปเลยค่ะ
ครับผม ครับตามมาเลยครับ
ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชน ผู้ใจบุญทั้งหลาย อาตมาภาพ พระสมเกียรติ ผาสุโก เจ้าวาดวัดบูรพาราม ตำบลเนินหอมอำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรี จะขอบอกบุญญาติโยมทั้งหลาย งานกฐินปีนี้ ของวัดบูรพาราม วัดเนินไฮ ซึ่งได้จัดขึ้นทุกปี กำหนดการ วันที่ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจะตั้งองค์กฐิน และในเวลา สิบเก้านาฬิกาเราจะมีการแสดง มีลำวงย้อนยุค ฉลององค์กฐินตลอดทั้งคืน และวันที่หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจะได้ทำการทอดองค์กฐิน ในเวลา สิบสามนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น.ก็ขอบอกข่าวสารงานบุญแก่ญาติโยมผู้ใจบุญทั้งหลาย ให้มาร่วมบุญกฐิน ที่วัดบูรพาราม คนละเล็กคนละน้อย ร่วมกัน ส่วนเจ้าภาพนั้นคือ คุณ สอนเทพสอนทอง นายห้าง ขายยา เป็น เจ้าภาพองค์กฐิน เป็นเจ้าภาพเอกอาตมาภาพ ก็ขอ บอกบุญขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลาย ให้มาร่วมบุญกันในวันที่หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานบุญกฐิน ไม่ว่าจะเป็น โรงทาน หรือน้ำอาหาร โรงทานต่างๆก็สามารถร่วมบุญได้ส่วนงบประมาณของกฐินที่ ปีนี้อาตมาภาพตั้งใจว่า จะไปสานต่อสร้างศาลาธรรมสังเวช ที่ก่อสร้างมาแล้ว สามสี่ ปียังไม่เสร็จ เพื่อให้ศาลาธรรมสังเวชได้ ใช้ประโยชน์ ในงานศพ ได้ต่อไปให้สำเร็จลุล่วง ส่วน ญาติโยมที่จะร่วมทำบุญลงทานก็ให้ ติดต่อมาได้ สุดท้ายนี้อาตมาภาพ ก็ขออวยพรให้แก่ญาติโยมทั้งหลาย ที่จะได้มาร่วมบุญใน วันที่หกพฤศจิกายนนี้ ให้มีอายุวันนะสุขะพระ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ให้เจริญงอกงามไพบูลย์ ให้ร่ำรวย ทุกท่านทุกคู่ทุกคนเทอญ
ครับตอนนี้เราสองคนก็ได้อยู่ที่วัด บูรพารามนะตำบลเนินหอมนะครับบ้านเนินไห่นะครับอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับมีสาระประโยชน์มากมายแก่บอกแก่สาธุชนคนใจบุญวันนี้นะพระคุณเจ้าที่เมตตาปราณีได้บอกกล่าวเล่าสิบไปให้แก่สาธุชนคนใจบุญรับทราบแล้วว่าจะมีงานอะไรเอาละครับเดี๋ยวเราถามพระคุณเจ้าสักนิดนะว่าภายในวัดแห่งนี้จะมีงานวันที่ห้าที่หกมีอะไรบ้างนะครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าครับวันที่ห้าที่หกมีงานอะไรบ้างครับผม
ก็วันวันที่ห้าหมายกำหนดการวันที่ห้า
ครับ ครับผม
เดือนพฤศจิกายน
ครับ
เป็นวันที่เราจะ สมโภชองค์กฐินนะจะได้สมโภชองค์กฐิน
อ๋อครับผม คือฉลองนะนะ
มีฉลอง
ครับผม
อ่ามีคณะลำวงย้อนยุคนะ
ครับผม
ก็จะเริ่มตั้งแต่ หนึ่งทุ่มตรงนะ
ครับ
ก็มี
นักร้องนักแสดงอะไรเงี้ย
มีลำวง มีมีนักร้องนักแสดง
อ่า
มาร่วมนะ
ครับผม แล้วก็วันที่หกคือ
วันที่หกหมายกำหนดการก็คือเราจะ
ครับ
แห่องค์กฐิน
ครับ
รอบพระอุโบสถในเวลา สิบสามนาฬิกานะเสร็จแล้วก็จะได้ ถวายทอดองค์กฐินในวันในเวลา
อืม
สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ
ครับผม ครับผม
ครับท่านผู้ชมครับวันที่หกพฤศจิกายนนี้นะครับผมก็เป็นงานทอดกฐินนะครับผมหลวงพี่นะครับผมภายในวัดนี้ยังขาดจตุปัจจัยหรือสร้าง ปฏิสังขรณ์อะไรอีกบ้างครับ
สร้างศาลาครับศาลาปฏิสังเวช
ครับ
อ๋อ
สร้างมาแล้วสามปียังไม่เสร็จเลยครับ
อ๋อ
ยัง
สามปี
ครับผม
ยังขาดทำอยู่ อยากได้โยมมาช่วยตรงนี้หน่อย สร้างศาลาปฏิสังเวช เพราะว่างานศพเขาจะได้เสร็จแล้ว
ครับผม
ครับประมาณนั้น
อืม พระคุณเจ้าครับงานที่ที่เป็นงานบุญกฐินเนี่ยห้าหกพฤศจิกายนนี่นะเป็นงานบุญใหญ่พระคุณเจ้าเอา งบประมาณอันนี้เอาไว้สร้างธรรมสังเวชใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ศาลาธรรมสังเวชต่อเติม
และต่อเติมใช่ไหมครับผม
ยังมาแล้วเสร็จก็
ครับผม ครับ
สร้างมาแล้วประมาณสามปีแล้ว
ครับ
สามปีใกล้
จะบอกสาธุชนคนใจบุญสักหน่อยไหมเชิญชวนลงทานด้วยนะหลวงพ่อ
ก็เออวันที่
ครับผม ครับ
ที่หกเนาะอ่าที่หกพฤศจิกายน
ครับผม ครับ
ก็ถ้าหากญาติโยมทั้งหลายว่างก็ทั้งใกล้ทั้งไกลทั่วประเทศก็อยากจะร่วมบุญกฐินเป็นโรงทานโรงทานนี้อานิสงส์ของการให้ทาน
ครับ อืม
โรงทานนี้ ก็มีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ในในงานบุญกฐินปีหนึ่งมีครั้ง เมื่อเราได้ทำบุญทานตรงนี้แล้วอานิสงส์ตรงนี้ก็จะส่งผลให้เรามีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้อานิสงส์กฐินก็อยากจะบอกกล่าวญาติโยมผู้ใจบุญ ทั้งหลายให้มาร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานได้ โดยการแจ้งมาทางอาตมาก็ได้ นะ
ครับ
อ่าซึ่งเป็นเจ้าอาวาสอยู่ก็ให้
ครับ
ติดต่อมา ตามหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ห้า หก สอง สาม หก เก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับท่านผู้ชมครับที่ชมรายการนพเก้าสะพานบุญนะครับรายการดีๆมีสาระประโยชน์มากมายนะครับอย่าลืมนะครับวันที่ห้าที่หกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาและใจบุญทั้งหลายหรือว่าทหารตำรวจข้าราชการพลเรือนพ่อค้าแม่ค้าประชาชนนะครับก็มาร่วมบุญร่วมทานกันนะครับคนละเล็กละน้อยหรือว่าคนที่มีแรงทุนแรงทรัพย์ทางทานนะครับที่จะเป็นเจ้าภาพลงทานก็ขอติดต่อเบอร์พระคุณเจ้าหรือหมายเลขบัญชีขึ้นหน้าจอนะครับท่านใดที่ทำบุญทำทานแล้วบุญกุศลไม่ไปไหนนะครับได้แต่ตัวพ่อแม่พี่น้องท่านเองได้มีความสุขความเจริญวันนี้ผมตะกลเดชกับน้องอ๊อฟจิรเมธนะครับได้กราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับอาทิตย์หน้าพบกับผมใหม่นะครับรายการดีๆมีสาระประโยชน์มากมายนะครับวันนี้สวัสดีนะครับ
สาธุ
สาธุ